กราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาที่เคารพครับ ต้องขอบพระคุณท่านสมาชิกวุฒิสภาทุกท่าน ที่ได้กรุณาให้ความสนใจ โดยเฉพาะท่านที่ได้กรุณา ให้ข้อคิดเห็นและก็ข้อซักถามนะครับ ผมขออนุญาตเรียนว่าในปี หกสอง นั้นถือเป็น ปีที่มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญ ในเรื่องของการควบรวม สายงานทางด้าน วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี เข้ากับทางด้านของการศึกษา แล้วก็มีแทรกเข้ามาก็คือในเรื่องของการวิจัยและนวัตกรรมนะครับ จึงเป็นก้าวย่างสำคัญที่อาจจะมี เป้าหมายในการเปลี่ยนแปลง อย่างพลิกโฉมทั้งในเรื่องของ เศรษฐกิจสังคม วิชาการพัฒนาบุคลากร อาจจะรวมถึงด้านความมั่นคงด้วยนะครับ กฎหมายที่ออกมาเมื่อปี หกสอง สิบ ฉบับนั้น เป็นอย่างที่หลายท่านได้กล่าวนะครับว่าการขับเคลื่อน การส่งผลกระทบต่อเป้าหมายนั้นอาจจะยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง แล้วก็กฎหมายลูกที่ออกมา ตามลำดับนั้นก็ยังไม่ สำลิดผลยังไม่กระทบต่อการเปลี่ยนแปลง ที่เรามุ่งหวังทั้งในส่วนที่เป็นการเปลี่ยนแปลงในภาพรวมของประเทศแล้วก็เกิดผลกระทบในพื้นที่โดยเฉพาะในส่วนที่เป็นทางด้านของภูมิภาคและก็ด้านชุมชนนะครับ ผมเรียนว่าในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การศึกษานั้น เมื่อกระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเข้ามารับหน้าที่ในด้านนี้นั้น ก็จะเป็นส่วนที่ดูแลโดยหลักๆเนี่ยในสองด้าน ด้านแรกก็คือ ด้านทางด้านวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ด้านที่สองก็คือด้านการอุดมศึกษา ซึ่งใน หลายครั้งที่ผ่านมานั้น ท่านคงได้รับทราบถึงพัฒนาการทางด้านวิทยาศาสตร์ วิจัยนวัตกรรมมาแล้วแล้วก็ได้เห็นเรื่องของการสนับสนุนกองทุนวิจัยนวัตกรรมเพื่อไปตอบโจทย์ความต้องการของทุกภาคส่วน เนื่องจากว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมนั้นเป็นภาพใหญ่ของประเทศ เพียงแต่ว่ากระทรวงการอุดมศึกษานั้นเข้ามารับผิดชอบในการที่จะประสานงานและขับเคลื่อนแล้วก็จะมีกองทุนอยู่ส่วนนี้ ในส่วนที่เป็นกองทุนนั้นก็จะเป็นไปตามชื่อนะครับก็คือสนับสนุนทางด้าน วิทยาศาสตร์ ทางด้านวิจัยและพัฒนาและทางด้านการสร้างนวัตกรรมนะครับแล้วก็ขณะนี้ก็มีการจัดสรรงบประมาณเพื่อ แบ่งให้กับ ทุกส่วนราชการ ที่ มีแผนงานตอบโจทย์ทางยุทธศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นด้านความมั่นคงด้าน ความสามารถในการแข่งขัน และก็ด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ รวมถึงบางส่วนนั้นก็จะไปเกี่ยวข้องกับทางด้านการลดความเหลื่อมล้ำนะครับ ในส่วนนี้ ถ้ามีโอกาสจะได้นำข้อมูลที่เป็นความก้าวหน้าปัญหาอุปสรรคได้มานำเรียนกับท่านสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากวันนี้นั้นเราจะมุ่งในเรื่องของการศึกษา ส่วนเรื่องของการศึกษานั้น ความเดิมนั้นเราก็มีวัตถุประสงค์ที่จะตั้งกองทุนการศึกษา เพื่อพัฒนาการศึกษาในว่ามันจะเป็นในเรื่องของสถาบัน ในเรื่องของบุคลากรทางการศึกษา ในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือที่จะส่งผลต่อการพัฒนาการศึกษาในระดับอุดมศึกษาเนี่ยให้สูงขึ้นนะครับ แต่เนื่องจากว่าในปีแรกที่กฎหมายออกมานั้นยังไม่มีความพร้อมในเรื่องของการให้งบประมาณ แล้วก็ยังมีความไม่แน่ใจว่า จะเกิดปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการงบประมาณหรือไม่อย่างไร ก็ทิ้งช่วงมานะครับ ให้เวลาอย่างน้อยหนึ่งปีในการศึกษาแล้วก็เสนอซึ่งขณะนี้ก็ถึงโอกาสอันสมควรแล้วที่จะต้องตั้งขึ้นมา เพียงแต่ว่าจะต้องมีการแก้ไข กฎหมายอย่างน้อยสี่ฉบับที่เกี่ยวข้องกันเชื่อมโยงกัน ซึ่งอยู่ระหว่างการแก้ไขนะครับ สำหรับการที่จะได้งบประมาณมาเท่าไหร่อย่างไรนั้น และจะส่งผลต่อการขับเคลื่อนเมื่อเปรียบเทียบกับกองทุนการศึกษาเพื่อความเสมอภาคแล้ว ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ทุกคนนั้นก็จะต้องช่วยกันผลักดัน แล้วก็ช่วยกัน ชี้แจงเพื่อให้เห็นภาพว่ากองทุนนั้นจะมีประโยชน์ ต่อการพัฒนาการศึกษาอย่างไร แล้วมีความจำเป็นอย่างไรที่จะต้อง แยกหรือจัดสรร เอามาให้กับทางกองทุนนี้ รวมถึงเรื่องของการบริหารจัดการเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ผมขออนุญาต ตอบในภาพรวมก่อนนะครับสำหรับในส่วนของแต่ละท่านที่ได้กรุณาให้ข้อคิดเห็นนั้นต้องขอบคุณ คุณหมอเฉลิมชัยบุญยพันธ์นะครับที่ท่านได้กรุณา เห็นประโยชน์ของรายงาน แล้วก็ได้กล่าวถึงเรื่องของกองทุน ซึ่ง เป็นประเด็นที่ผมได้ภาพได้ได้เรียนในภาพรวมแล้ว ส่วนรายละเอียดในส่วนที่เป็น เนื้อหาสาระที่สำคัญนั้น อีกประมาณสามหรือไม่เกินสี่เดือน จะได้สรุปความก้าวหน้านำเรียนนะต่อวุฒิสภาอีกครั้งหนึ่งครับ ในส่วนของประมวลจริยธรรมนั้น จริงอยู่ว่าเรามีประเด็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของจริยธรรมในระดับของผู้บริหาร ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสภามหาวิทยาลัยของอธิการหรือคณบดีมากมายนะครับ แต่เราก็พยายามที่จะหาหนทางไปสู่การเลือกคนดีเข้ามาบริหารองค์กรนั้นให้ได้ให้ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ มากที่สุด เมื่อทางท่านรัฐมนตรีกระทรวงอวได้ออกจริยธรรมออกมาแล้วนั้นก็อยู่ในขั้นตอนที่จะช่วยกันติดตาม เพื่อให้ทุกมหาวิทยาลัยนั้นได้นำ จริยธรรมนั้นมาเป็นกฎหมายหลัก เป็นกติกาสำคัญในการที่จะดูแลบุคลากรของแต่ละองค์กรนั้นให้เกิดคุณภาพและก็เป็นที่น่าเชื่อเชื่อถือของ สังคมต่อไปนะครับส่วนประเด็นอื่นๆที่เป็นเรื่องของการร้องเรียนเรื่องของการที่นำผลงานวิชาการหรือการทำ รายงานต่างๆมาใช้เพื่อที่จะต่อยอดในเรื่อง career path เรื่องของเจริญก้าวหน้านั้นขณะนี้เราก็มีคณะทำงานเข้าไปประสานงานแล้วก็ร่วมกับทางกระทรวงอวสำนักงานปลัดนะครับเพื่อที่จะติดตามแล้วก็จะลดปัญหาตรงนี้ให้คลี่คลายซึ่งคงจะเป็นไปตามที่สื่อได้ เสนอข่าวมาตามระยะนะครับ สำหรับประเด็นอื่นๆนั้น ในส่วนของ ท่านผู้เอกเลิศรัตน์รัตนวานิชนะครับที่ได้กรุณาให้ข้อคิดเห็นแล้วก็ได้ ให้ข้อห่วงใยในเรื่องของ การที่ กฎหมายระดับรองล่าช้านั้นเราก็เห็นประเด็นเดียวกันซึ่งจะได้เร่งรัดและติดตามต่อไป ใน เดือนธันวาได้ไป พบกับท่านรัฐมนตรีอวแล้วก็ท่านปลัดนะครับท่านก็รับปากว่าท่านให้ความสำคัญในเรื่องของกฎหมายแล้วก็มีแผนที่จะทำในทั้งหมดเนี่ยประมาณ เก้าสิบกว่าฉบับใกล้ๆหนึ่งร้อยฉบับนะครับเพียงแต่ว่าในส่วนขั้นตอนในการดำเนินการนั้นอาจจะล่าช้าท่านก็ยอมรับแล้วก็จะพยายามเดินหน้าต่อให้ ครบถ้วนและสมบูรณ์ให้ ทันในการใช้งานต่อไปนะครับ ในส่วนของการ จะได้รับงบประมาณสำหรับกองทุนการศึกษา เมื่อเทียบกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคแล้วเนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่เรากังวลใจนะครับตอนที่ หลายท่านได้อยู่ในที่นี้ได้ช่วยกันเสนอเรื่องกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานั้นก็ตั้งความหวังว่าจะได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งก็อยู่ในตัวเลขประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทแต่ว่าในข้อเท็จจริงนั้นก็จะน้อยกว่า ห้าพัน ล้านบาทซึ่งอาจจะยังไม่เพียงพอแต่ว่า ในส่วนของผู้บริหารกองทุนก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ อย่างเกิดผลสัมฤทธิ์นะครับแม้จะไม่ครบถ้วน เราก็จะดูแนวทางนั้นแล้วก็จะพยายาม ดีเฟนต์งบประมาณในส่วนนี้เพื่อให้ได้ กองทุนเข้ามาพัฒนา ตามวัตถุประสงค์นั้นให้ได้เพียงพอต่อการดำเนินการนะครับรวมถึงเรื่องการบริหารงานก็จะพยายามที่จะไม่เกิดปัญหาในเรื่องของการทุจริต ตามที่พวกเรากังวลกันนะครับ สำหรับของท่านศิวิรัตน์เกษตรสุนทรนะครับต้องขออภัย ที่เราอาจจะตกหล่นในประเด็นของ สถาบันพัฒนาบัณฑิต พัฒนศิลป์ในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมไปนะครับแต่เรียนว่า หลังจากที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงอวได้ มีการกำหนดนะครับกลุ่มมหาวิทยาลัยห้ากลุ่มนั้น ทุกมหาวิทยาลัยที่อยู่ในประเทศไทยนั้นจะปรากฏอยู่ในทุกกลุ่มครับขณะนี้เรากำลังขอจะใช้คำว่าอัปเดตข้อมูลอยู่นะครับก็อย่างที่เรียนนะครับภายใน สามถึงสี่ เดือนข้างหน้าก็จะมีความสมบูรณ์แล้วก็จะนำเรียนและเพิ่มเติมให้ให้ครบถ้วนต่อไปครับ ในส่วนของ การพัฒนาหรือการต่อยอดเรื่องวิชานวัตกรรมนั้นก็รับไปที่จะไปเพิ่มเติมในส่วนที่จะมีเครื่องเครื่องมือคือกฎหมายในการที่จะขับเคลื่อนต่อไปแล้วก็จะประสานกับผู้ปฏิบัตินะครับเพื่อให้การดำเนินการในเชิงของวิจัยนวัตกรรมและการต่อยอดในทุกมิตินั้นดำเนินการต่อไป ผม เรียนว่าในส่วนของ การวิจัยและก็การสร้างนวัตกรรมนั้น ไม่ได้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องอยู่ในส่วนกลางหรือว่าในระดับชาติเท่านั้นนะครับ เรื่องนี้จะลงไปถึงชุมชน จะลงไปถึงในส่วนของ หมู่บ้านตำบลอำเภอ โดยจะมีสถานศึกษา ทุกระดับตั้งแต่ทางด้านอาชีวะ ขึ้นมาถึงมหาลัยนะครับเข้าไปช่วยแล้วก็จะมีการแก้ปัญหาเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องนี้ ใน ข้อมูลที่ได้รับนะครับ มีการตั้ง ศูนย์วิจัยชุมชนเนี่ย ในแต่ละภูมิภาคในจำนวนไม่น้อยกว่าห้าสิบแห่งแล้ว ซึ่งยังไม่พอก็คงจะต้องตั้ง ศูนย์วิจัยชุมชนให้มากขึ้นนะครับตรงนี้เป็นความร่วมมือของภาคชุมชนแล้วก็ในส่วนของการศึกษาแล้วก็จะมีการจัดสรรงบประมาณเพื่อไปแก้ปัญหาที่เป็นปัญหาท้องที่ให้เกิดผลกระทบในทางบวกให้เร็วที่สุดครับ ในส่วนของท่านมนเทียนบุญตันต้องขอบพระคุณนะครับที่ท่านได้กรุณาตั้งประเด็นไว้แล้วก็ได้ชี้ให้เห็นถึง ความแข็งตัวของการศึกษา ที่เรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องศิลปะศิลปกรรมนั้น เป็นทางคู่ขนาน ผมได้เห็น หลักสูตรและเห็นการเปลี่ยนแปลง หลายส่วนนะครับตั้งแต่ระดับของมัธยมมาถึงอุดมศึกษานั้นก็จะนำในเรื่องของ การศึกษาแบบ ศาสตร์ศึกษาเนี่ยเข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็ในมหาวิทยาลัยหลายแห่งนั้นก็จะเปิดโอกาสนะครับเช่นท่านจะสามารถเรียนในส่วนของหลักสูตรทั่วไปหรือจะ เป็นลักษณะของ general เนี่ยหนึ่งปีหนึ่งปีครึ่งจากนั้นท่านก็จะไปเรียน ในหลักสูตรที่เป็นเฉพาะทางแล้วก็เจาะลงไปเพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญ skill level ตรงนั้นแล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันในระดับของมหาลัยด้วยกันและทั้งในประเทศและต่างประเทศตรงนี้ผมรับไปที่จะไปศึกษาและพยายามที่จะปลดล็อกตรงนี้นะครับเนื่องจากว่าการศึกษานั้นไม่ควรจะแข็งตัว ไม่ควรที่จะ ปิดช่องทางเพื่อไม่เกิดความเชื่อมโยงหรือเกิดการบูรณาการในเรื่องของการศึกษาที่เป็นการศึกษาต่างสาขาแล้วก็จะเกิดความรู้ที่หลากหลายสามารถนำไปแก้ปัญหาในส่วนของชุมชนองค์กรได้ตรงนี้ก็รับไปนะครับ ทั้งหมดนั้นผมเรียนว่า ขณะนี้เราได้ทำไปเพียง บางส่วนนะครับซึ่ง ในเมื่อในส่วนที่เป็นต้นทาง ล่าช้าก็ทำให้การนำเสนอเรื่องนี้ก็ล่าช้าไปพอสมควร แต่เราก็ได้ตกลงกับทางส่วนของสำนักงานปลัดแล้วนะครับว่าจะพยายามเร่งรัดในส่วนที่เกี่ยวข้องและจำเป็นนั้นให้เสร็จสิ้นนะครับโดยเร็วเดิมนั้นก็จะเป็นภายใน ไตรมาส ไตรมาสนี้นะครับก็คือในมกราคมกุมภาพันธ์มีนาก็หวังว่าในส่วนที่เราจะนำเสนอในรอบต่อไปนั้นจะมีความสมบูรณ์แล้วก็จะทำให้ ข้อห่วงใย ที่แต่ละท่านได้ฝากไว้นั้น มีคำตอบที่ชัดเจนมากขึ้นครับขอบคุณครับ